ขั้นตอนของการปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุดกระทำอย่างไรครับ
ตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุด ก็ไปอบรมมรรค8ตัวนะให้มีขึ้นเป็นขึ้น ถ้าเริ่มต้นในแบบของพระองค์ก็คือ ต้องเริ่มจากการเว้นบาปทำดี นะเว้นบาปทั้งปวงอ่ะบาปที่เกิดจากการคิดการพูดการกระทำเนี่ยต้องเว้นจริงๆทุกคนต้องเริ่มจากตรงนี้คือเว้นบาป และต้องยกจิตให้กลายเป็นจิตที่ดีงามยิ่งไปกว่าแค่เว้นบาปคือ ทำดีด้วย ทำดีเว้นบาปจิตจะเริ่มสะอาดขึ้นเพื่อเป็นฐานในการฝึกสมาธิ ข้อต่อไปคือ เว้นบาปทำดีแล้วเนี่ยทุกคำว่าทำดีอะไรที่ดีๆทำให้หมดเพื่อให้จิตมันดีจิตมันดียิ่งขึ้น และการปฏิบัติที่สมบูรณ์กว่านั้นคือหาวิธีทำจิตให้สงบก็ต้องไปหากรรมฐานมานั่งฝึกสมาธิตามหาฌานสมาธิท่านในยุคพุทธเจ้าก็เจริญอานาปานสติกันก็เอาอานาปานสติเนี่ยมาฝึกก่อนจะฝึกไปศึกษาให้รู้วิธีทำให้รัดกุมก่อนแล้วก็เอาไปฝึกเอาไปทำให้ต่อเนื่อง ทำฌานให้ได้ ต่อมาแค่ฌานไม่พอถ้าอยากหลุดพ้นต้องเจริญวิปัสสนาด้วย คนนั้นก็ต้องเพิ่มงานขึ้นไปอีกก็คือต้องไปทำการตามศึกษาขันธ์ทั้งห้าให้รู้แจ้งอันนี้เป็นวิปัสสนาเบื้องต้นนะก่อนจะไปเลยลึกไปกว่านั้นศึกษาขันธ์ห้าให้รู้แจ้งให้สำเร็จก่อนไปวิปัสสนาที่ลึกกว่านี้ พระเจ้าเลยให้เจริญวิปัสสนาโดยศึกษาขันธ์ห้าก่อน นะนี่คืองาน แล้วการจะทำให้สมบูรณ์ไปกว่านั้น คนที่อบรมทั้งศีลเว้นบาปก็เว้นความดีก็ทำสมาธิก็ฝึกขันธ์ห้าก็ศึกษาให้รู้แจ้ง มันก็มีรายละเอียดไปอีกว่า ถ้าต้องการให้การปฏิบัติมันบริบูรณ์ก็มีข้อจัดระเบียบการใช้ชีวิตฝึกใช้ชีวิตให้มันสันโดษสมถะตามมีตามได้กินใช้เพื่ออยู่ไม่ใช่เพื่อ ความสุขสบายอร็ดอร่อยเพลิดเพลิน ฝึกใช้ชีวิตให้ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายตามมีตามได้ ฝึกใช้ชีวิตเพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านแกร่งอดทนสันโดษสมถะ แล้วก็อยู่ได้โดยไม่ต้องอิงเรื่องสุขสบายอร็ดอร่อย นี่คือรายละเอียดสำหรับคนอยากหลุดพ้นต้องมา ฝึกใช้ชีวิตแบบนี้พาชีวิตไปฝึกอยู่แบบนี้ด้วย อยู่แบบสันโดษอยู่แบบตามมีตามได้ อยู่แบบเพื่อแค่ภาวนาไม่ใช่อยู่แบบเพื่อสนองความสบายอร็ดอร่อยวิจิตร สวยงามอะไรอย่างนี้นี่คือรายละเอียด ที่ต้องเพิ่มสำหรับคนอยากประสบความสำเร็จ กับรายละเอียดอีกข้อหนึ่งคือ จะต้องมีข้อตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงหรือกำจัดขัดเกลา ตัวเองเนี่ยให้มันเบาบางขึ้นดังนั้นก็จะต้องมีมิติที่สำรวม ระมัดระวัง ต่อผัสสะทั้งหลายด้วยที่เข้ามากระทบถ้าผัสสะอะไรกระทบเป็นไปในทางจะชอบใจไม่ชอบใจก็มีความตั้งใจจะ จัดการควบคุมด้วย ละด้วยหรือนิสัยส่วนเสียอะไรที่ติดตัวมาถ้าผัสสะกระตุ้นให้ลอยตัวมาก็ต้องตั้งใจจะ ละด้วยเช่นอิจฉาเกิดขึ้นละถือตนละโอ้อวดละ แข่งดีละเนี่ยอุปกิเลส16ทั้งหลายแหละถ้าลอยขึ้นก็ตั้งใจละด้วย นั้นคนปฏิบัติจริงๆก็มีงานทำเยอะเนี่ยเว้นบาปก็ทำทำดีก็ทำอกุศลก็ต้องขยันละขยันป้องกันสมาธิก็ต้องฝึกขันธ์ห้าก็ต้องศึกษา พิจารณาให้เข้าใจกระจ่างชีวิตก็ต้องรู้จักฝึกใช้ชีวิตให้รัดกุมจนกว่าจะ ได้กลิ่นอายชีวิตที่สมถะสันโดษเบาบางและทำทุกสิ่งเนี้ยให้ต่อเนื่องจนกว่าจะหลุดพ้น ง่ายไหม ก็แค่นี้ทำแค่นี้แหละ จะหาวิธีลัดกว่านี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะที่สุดแล้วมรรคทั้ง8ต้องมีให้ครบทุกตัวและที่สุดแล้วมรรคทุกตัวต้องสมบูรณ์ และที่สุดแล้วเมื่อทำจนถึงที่สุดศีลก็สมบูรณ์สมาธิก็สมบูรณ์ปัญญาก็สมบูรณ์สติก็สมบูรณ์วิมุตติก็สมบูรณ์ วิมุตติญาณก็ต้องสมบูรณ์ที่สุดต้องสมบูรณ์หมดเลย ไม่มีทางลัด